สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ2ตัวล่างนะคะ2คู่ชุดตรงนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนในคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูล ทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ2ตัวล่างนะคะ2ชุดตรงนะคะสถิตินะคะ9งวดนะคะ โดยใช้นะคะวิธีการนะคะจับ10ล่างนะคะ กับหน่วยล่างนะคะแล้วเอามาจับเป็นนะคะ2ตัวล่างนะคะ1คู่ชุดนะคะแต่ทำไมแอดถึงบอกว่าเป็น2คู่ชุดนะคะเพราะว่าหลัก10เนี่ย แอดเลือกมานะคะ2สูตรนะคะเหตุผลที่เลือก2สูตรเนี่ยเพราะว่าชอบทั้ง2ชุดเลยนะคะรักพี่เสียดายน้องนะคะก็เลยเลือกมานะคะ2สูตรให้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใน งวดแรกนะคะหลัก16หลักหน่วย0นะคะออก60งวดต่อมานะคะหลัก14หลักหน่วย2นะคะออก42งวดต่อมาหลัก13หลักหน่วย1นะคะออก31งวดต่อมานะคะหลัก18หลักหน่วย9นะคะออก89งวดต่อมานะคะหลัก12หลักหน่วย1ออก21งวดต่อมานะคะหลัก14หลักหน่วย6ออก46งวดต่อมานะคะหลัก12หลักหน่วย8ออก28งวดต่อมาหลัก19หลักหน่วย4นะคะออก94งวดต่อมานะคะ งวดล่าสุดนะคะหลัก13หลักหน่วย7นะคะออก37นะคะเสร็จแล้วเราไปดูสูตรกันนะคะ แอดยกตัวอย่างนะคะทำให้ดูนะคะทั้งหมด3งวดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลัก10นะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น10บน หน่วยบน3ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่2 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่7ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก7นะคะเท่ากับ2นะคะเราจะได้หลัก10ล่างในงวดนี้นะคะก็คือ2สูตรหลักหน่วยล่างนะคะเราจะใช้หลักแสน2ครั้งหน่วยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่5 8บวก2เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8เราจะได้นะคะหลักหน่วย ล่างในงวดนี้นะคะก็คือ8นะคะจับคู่ชุดนะคะ2ตัวล่าง1คู่ชุดนะคะก็คือ28นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่28แล้วนะคะงวดต่อมานะคะหลัก10นะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก7นะคะ เท่ากับ9หลัก10ได้9นะคะหลักหน่วย0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก5 9บวก5เท่ากับ4นะคะเราได้หลักหน่วยที่4นะคะจับคู่ชุดนะคะ1คู่ชุดนะคะ2ตัวล่างนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ94นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่94งวดต่อมานะคะหลัก10นะคะ1บวก9เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก7นะคะเท่ากับ3เราได้หลัก10ในงวดนี้นะคะก็คือ3หลักหน่วย2บวก2เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5นะคะเท่ากับ7นะคะเราจะได้หลักหน่วยในงวดนี้นะคะก็คือ7นะคะ จับคู่ชุดนะคะ2ตัวล่างนะคะ1คู่ชุดนะคะก็คือ37นะคะ ผลรางวัลในงวดที่ผ่านมานะคะก็คือ37นะคะเพื่อนๆสมาชิกบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเข้าตั้ง9งวดแบบนี้นะคะก็รวยแย่นะเสียแอดก็ต้องบอกว่านะคะสูตรนะคะมันเป็นการจับหลัก10หลักหน่วยล่างนะคะมา จับชนกันนะคะฉะนั้นไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมา 100% นะคะเพื่อนๆนะคะจะนำไปเสี่ยงนะคะก็ต้องพิจารณานะคะก่อนนำไปเสี่ยงนะคะถ้าชอบนะก็นำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะเน้นวัดดวงกองสลากนะเรามาดู งวดนี้กันเลยนะคะว่าแอดเลือกนะคะ คู่ชุดวัดดวงให้กับเพื่อนๆนะคะที่ ตัวไหนนะคะสับหลัก10ล่างนะคะ6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก7นะคะเท่ากับ0นะคะเราได้หลัก10ล่างในงวดนี้นะคะก็คือ0หลักหน่วยนะคะ2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก7 เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก5นะคะ เท่ากับ4นะคะเราได้หลักหน่วยในงวดนี้นะคะก็คือ4จับคู่ชุดนะคะ1คู่ชุดในงวดนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะ ก็คือ04นะคะสำหรับ ชุดที่1นะคะ04เพื่อนๆชอบไหมนะคะ04ในงวดนี้นะคะอันนี้แอดเลือกนะคะจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะ04นะคะ ชุดแรกนะ04เรามาดูนะคะหลักหน่วยจะเป็นสูตรเดิมนะคะแต่ว่าหลักสิบเนี่ยแอดจะเลือกมานะคะอีกหนึ่ง สูตรนะคะสถิติเท่ากันนะคะ9งวดนะคะแต่ว่าแอดจะทำนะคะงวดล่าสุดให้ดูเลยนะคะ หลักสิบสูตรที่2นะคะ หลักแสน3ครั้งร้อยบน10บน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 8บวก6เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก0เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2นะคะเท่ากับ9นะคะเราได้หลัก10ล่างในงวดนี้นะคะในสูตรที่2นะคะก็คือ9เราจะได้อีกหนึ่งคู่ชุดนะคะก็คือคู่ชุด94นะคะ รักพี่เสียดายน้องนะคะถ้าเพื่อนชอบแบบคู่ๆในงวดนี้นะคะก็04นะคะถ้าชอบแบบขี้คู่นะคะก็94นะคะ2จุดตรงนะคะ เน้นวัดดวงนะคะ ชอบไหมนะคะถ้าชอบนะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับ2ตัวล่างนะคะ2คู่ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่1ตุลาคม2567นะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ